ผญาแปลว่าปัญญาและฮอมแปลว่าเอามารวมกัน จึงแปลรวมกันได้ว่าชุมชนได้นำปัญญามาร่วมกันแก้ไขปัญหา และสร้างประโยชน์เพื่อความสุขร่วมกันของชุมชน และเป็นที่มาของชื่อ สถานีปลูกคิดปันสุข ฮอมผะหญา สาสบหก ศูนย์รวบรวมองค์ความรู้ตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง จากการสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อดูแลและฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำให้ระบบนิเวศกลับมาสมดุล เพื่อใช้ประโยชน์ในการเกษตรและการดำรงชีวิตของชุมชน
ชาวบ้านก็ได้อะไรก็ได้และเหนือสิ่งใดแผ่นดินเนี่ย มันถูกฟื้นฟูกลับเมื่อมาไปสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง แล้วผลสุดท้ายปลายทางเนี่ยดูสีหน้ากันเนี่ยทุกคนก็มีความสุข
ด้วยความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชนที่รวมตัวกันคิด แก้ไขปัญหา ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และองค์ความรู้สามารถถอดบทเรียนเพื่อถ่ายทอดและเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่น นำไปปรับใช้ให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่ สถานีปลูกคิดปันสุข จุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจ เพื่อขยายผลสร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง ให้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน